หายเนี่ยไปที่ ที่ เหมือนแฟลตหรืออพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนการกักขัง
Um, it's a, a good example um, of how.
หรือแม้กระทั่งเวลามีประจำเดือนก็ไม่ยอมให้หยุดบริการทางเพศนะครับ แสวงหาประโยชน์จากเขาอย่าง เกินกว่าที่คนทั่วไปจะรับได้นะครับ
ให้ใช้ได้กินอยู่ได้อยู่อยู่อย่างดีนะฮะ ต่อมาผู้เสียหายเขาก็หลงเชื่อนะฮะพอพอหลงเชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็มีการติดต่อ ผู้ต้องหาผู้ต้องหาที่หนึ่งนะฮะตามตามที่แถลงข่าวชื่อชื่อนายเคงชิงโลนะฮะหรือนายสตีเว่นโลนะฮะดูตัวก่อน ก่อนก่อนที่จะมาดูดูตัวก็ต้องมาให้ให้แต่งแต่งชุดที่มันรอบบิวนะฮะเสร็จเสร็จปุ๊บถึงจะมีมีคนขึ้นไปแล้วก็เราก็ คำนวณดูแล้วก็เป็นร้อยนะครับแต่ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีความพึงพอใจด้วย ไปมาแล้วพึงพอใจก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรต่อไป